เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ามายัง Google Drive ของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา ผมจะตั้งชื่อว่าฟอร์มติดต่อนะครับ กดสร้างครับ ทีนี้ก็เปิดเข้าไปข้างใน ในการสร้างฟอร์มติดต่อนั้น เราต้องมีฐานข้อมูลเพื่อที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลก่อน ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Google Sheet นะครับ โดยการสร้าง Google Sheet มา 1 ไฟล์ คลิกขวาแล้วก็เลือก Google Sheet นะครับ หรือว่าจะมาที่คำสั่งใหม่ หรือว่า Google Sheet ก็ได้นะครับ Google Sheet นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อแล้วคำว่าชีต1ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นตามนี้นะครับ db_form 1 นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนชื่อตามนี้ เราต้องไปแก้ไขในโค้ดเพื่อให้เปลี่ยนชื่อตามแผนงานที่ปรากฏนะครับ เมื่อเรามี Google Sheet เสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาที่ Google Drive ของเรา เรามาคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเพิ่มสคริปต์ขึ้นมานะครับ เป็นสคริปต์ของ Google App นะครับ กดสร้างสคริปต์ โครงการนี้มีชื่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เหมือนกันกับไฟล์ของ Google Sheet เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น db form รหัส GS ฟังก์ชันตรงนี้ลบออกไปนะครับ แล้วก็วางโค้ดนี้ลงไปแทนครับ เมื่อวางโค้ดลงมาแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนอยู่ 2 ที่นะครับ คือเราจะใส่ตัว ID sheet นะครับ แล้วก็ตรงชื่อแผนงานตรงนี้ก็เป็น db form 1 นะครับ นี่ครับ db form 1 นะครับ ต้องเปลี่ยนชื่อให้ตรงกันนะครับ ใส่ ID sheet ตรงนี้เราก็กลับมาดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ เราก็คัดลอก ID จะอยู่หลัง slash d ตรงนี้นะครับ ก่อนมาจนถึงก่อน edit นะครับ เสร็จแล้วก็คัดลอกครับ คัดลอกเสร็จแล้วนำมาใส่ในนี้นะครับ วางลงไปเลย โอเค ต่อไปเราจะมาสร้างไฟล์ HTML ที่ชื่อว่า index นะครับ ตัวนี้นะครับ มากดบวก แล้วก็เลือก HTML นะครับ ตั้งชื่อว่า index นะครับ กด enter นะครับ มีโค้ดอยู่ลบไปก่อนนะครับ แล้วก็วางโค้ดนี้ลงไปครับ เมื่อวางโค้ดลงไปแล้วก็กด save 1ครั้งนะครับ มาที่การทำให้ใช้งานได้ เลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ตรงฟันเฟืองตรงนี้เลือกเป็นเว็บแอป คำอธิบายตรงนี้นะครับ อาจจะใส่เป็นตัวนี้เวอร์ชัน 1.0 ฉันเท่านั้นเปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ แล้วก็ การทำให้ใช้งานได้ ให้สิทธิ์เข้าถึงครับ เลือกอีเมล เลือก Advanced เลือกไม่ปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปเลือกยอมรับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเรามากดดูตรงนี้นะครับ เป็น URL ของเว็บแอป ทีนี้เราลองมาทดสอบการส่งดูนะครับ ชื่อผู้ติดต่อ โอเคนะครับ ผมก็ได้กรอกนะชื่อเรื่องนะครับ ข้อความ แล้วก็การติดต่อกลับถ้ามีนะครับ กดส่งข้อมูลครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นนะว่าส่งข้อมูลสำเร็จ ระบบได้ทำการบันทึกข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเค ทีนี้เรากลับไปดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ ก็จะมีการส่งข้อมูลกลับมาอย่างเงี้ย นี่ครับ เราสามารถนำเอาข้อมูลพวกนี้นะครับ ไปทำต่อได้นะครับ หรือว่า อาจจะไปเขียนสคริปต์ ในการแจ้งเตือน Line Notify Telegram หรือว่าการแจ้งเตือนอื่นๆได้นะครับ เมื่อมีมาอย่างนี้แล้วเราก็สามารถนะครับ จัดระเบียบให้มันดูสวยงามได้นะครับ หรือว่าเพิ่มหัวข้อ เข้าไปอีกได้โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกแทรก1แถวด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ประทับเวลานะครับคำยอดฮิตนะครับ ชื่อเรื่อง ข้อความ ติดต่อ ขอใส่ตัวหนาแล้วก็ใส่พื้นหลังสีชมพูนะครับ ขอตึงแนวไว้1แถว โอเค ทีนี้เรามาลองส่งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ข้อมูลมันจะต่อกันไหมนะครับ ชื่อผู้ติดต่อนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ชื่อครูดินเรื่องโปรแกรม ข้อความใช้งานยังไง ติดต่อกลับไม่มีส่งข้อมูลครับ ส่งข้อมูลสำเร็จแล้วกดโอเค ทีนี้กลับมาดูไฟล์ Google Sheet ของเรานะครับ ก็จะมีส่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราไม่กรอกเลย เมื่อเรากดส่งข้อมูลจะเป็นยังไงนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าโปรดกรอก field นี้นะครับประกอบ field นี้ปุ๊บ กดส่งปุ๊บ โปรดกรอก field นี้นะครับ ก็ต้องกรอกนะครับ ข้อความ โปรดกรอก field นี้นะครับ ใส่ข้อความไปแล้วนะครับ การติดต่อกลับนะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่จะกดได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันเขียนว่าถ้ามีนะครับ การติดต่อกลับไม่ใส่ กดส่ง ส่งได้นะครับ กดโอเค ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไฟล์นี้เอาไปใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์นี้ไปนะครับ กด Ctrl C ผมจะยกตัวอย่างนะครับ การนำโค้ดนี้มาใส่ที่ Google Sites นะครับ โดยผมได้สร้างหน้าติดต่อเราเอาไว้นะครับ โดยผมจะทำการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เพิ่มฝั่งเข้ามา แล้วก็วางโค้ดเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ โค้ดที่ใช้ได้จะเป็นลงท้ายด้วย exec นะครับ จากนั้นกดแทรกนะครับ เอาไว้ตรงกลาง เลื่อนให้พอดี โอเคนะครับ กดเผยแพร่ครับ ลองดูหน้าที่เผยแพร่แล้ว นี่นะครับ ลองใส่ข้อมูลดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 กดส่งข้อมูลครับ ส่งข้อมูลสำเร็จกดโอเคนะครับ มาดูที่ Google Sheet นะครับ ก็จะมีมานะครับ ทีนี้เราลองกลับมาดูโค้ดกันนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ index นะครับ ชื่อ index ก็คือชื่อกันกับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ID ของชีตแล้วก็ชื่อแผนงานนะครับ มาดูที่ไฟล์ HTML นะครับ ก็จะมีการใช้ฟอนต์ K2D นะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ที่กำลังยอดฮิตเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนข้อความนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ฟอร์มการติดต่อ ชื่อผู้ติดต่อเรื่องข้อความ การติดต่อกลับนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่เขียนว่าส่งข้อมูลนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้อความที่จะเป็นกล่องที่แจ้งเตือนนะครับ SweetAlert นะครับ ข้อความของ SweetAlert นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปปรับแต่งโค้ดดูนะครับ หรือว่าอยากให้ออกแบบเกี่ยวกับระบบแบบไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามา หรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ